แล้วมาในชุดนี้ 6 คัน ผมขออนุญาตรวมเลยแล้วกัน Adventure Touring Sport Touring จัดมาให้คันแรกก่อนนะฮะ Adventure ก็คือ KTM 390 Adventure ของเรา คันนี้อายุงานเลยอายุงานเฮ้ยติดอายุงาน อายุรถแค่ 5-6 เดือนเองอะเจ้าของซื้อมือหนึ่งมานะครับ อันนี้ขายเป็นมือสองแล้วอะไมล์2,700เอง ราคาอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับ0 บาทจบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ 3,100 60 งวดเท่านั้น
โอ้ย
หุยเป็นไง
คันนั้นแนะนำนะแนะนำ
แนะนำแล้วคือของแต่งทั้งคันหล่อๆเลยต่อมา
ได้ของแต่งมาแล้วสภาพเหมือนของเดิมศูนย์เลย
ใช่ มันลงตัวมากเลยนะสำหรับ KTM 390 Adventure นะฮะ ต่อมาก็คือ CB 500X แพงๆ นี่ผมพูดอย่างนี้เลย CB 500X แพงๆ ปี 2018 แต่
รถขนขิง
คนขิง ผมขออนุญาตใช้เป็นว่าเบอร์หนึ่งของไทยเลยนะครับผมเรื่องอะไหล่แต่ง
เก็บตังค์ซื้อไส้กรอกอีสานอย่างเดียวอะรถมีขิง
โอ้ยใช่เหรอขิงจัดเลยอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็ติดพริกมาด้วยฮะ <laughs> กินอร่อย มึงเน้นอะไรเนี่ย หิวใช่ไหมเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย <laughs> นี่189,000นะครับผมรถ service แล้วทั้งคัน เดินทางได้ทั่วไทยแน่นอนอุ้ยรถโอ้โหโดน <laughs> เดินทางได้ทั่วไทยทุกคันเลยนะครับผมและคันนี้ของแต่งแท้ทั้งคัน
อืม
189,000 ไม่ขายไปแค่
อุ้ย
179,000 ดาวได้นะ
ฮะ
ดาว 79,000 ผ่อน
อ๋อดาว
3,500 60 งวด
อุ้ยแจ๋วดิฟิลคิดซะว่าดาวของแต่งยังคุ้มเลย
แต่ว่า เหมือนซื้อของแต่งมือสองอ่ะเพราะว่าของแต่งมูลค่าของแต่งไม่รวมติดตั้งอ่ะ300,000 บาทไม่รวมค่าติดตั้งนะ
อืม อืมจริงคันเนี้ย
โอ้โหเพราะว่ามีการแบบว่าเสริมเติมแต่งไม่ใช่แบบซื้อมาจิ้มจิ้มใส่พร้อมเดินทางเลย
ใช่
และต่อมา touring อีกแล้ว Triumph Tiger XCA คันนี้เป็นจอสี TFT ปี2018 เทคโนโลยีที่เขาให้มาโคตรคุ้มเลยปอน ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นอุ่นไดเล่าเท่านั้นอะไรวะ
อุ่นใด อะไร
<laughs> โธ่
<laughs> อะไรคืออะไรอ่ะ
เตรียมกันมาอย่างดี
คืออะไร
อุ่นมืออุ่นตูด
อ๋อ
<laughs> ทุกอย่างใช้งานได้หมด โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมพร้อมเดินทางกันเลยทีเดียวเชียวไม่18,000ของแต่ง
เออ
ตามนี้เลย จัดไปราคาอยู่ที่ 239,000 ส่วนลดไปเลย 10,000 0 บาทจบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ 5,700 เท่านั้น
โอ้ย
อ่ะเฮ้ยหูแล้วหล่อนะคันนี้ touring พร้อมเดินทางเลยนะ
ใช่
นี่ขออนุญาตใช้คำว่าเป็น sport touring เป็น rare item แล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Triumph Sprint 1050 3 สูบ 1,500 1,050 ซีซีนะครับผม
ผมว่าขับเจอคนขับรุ่นเดียวกันยากหน่อยอ่ะ
อ่ะโอ้โหแต่ว่ามีอุปกรณ์
ใช่
พร้อมเดินทางขนาดนี้มีปี๊บ
สง่าราศีครบคันนี้พ่อแม่ภูมิใจด้วยบอกให้
ใช่ภูมิใจดีมีเลขทะเบียน33หมวดเก่าติดมาด้วยภูมิใจปะล่ะเลขทะเบียนเดียวก็
อุ้ย กรุงเทพด้วยใช่ไหม
20,000 30,000 แล้ว
กรุงเทพด้วย
กรุงเทพสิครับ
โอ้โหย
แล้วของแต่งแท้ทั้งคัน <laughs> <laughs> รู้เลยว่าแท้จัดเลยอ่ะ จัดไป 239,000 ไม่ขายเอาไปแค่ อะไรยังขึ้นเลข
210,000
2 อีกไม่ขึ้นแล้ว
เอาจริงเหรอ
199,000 เท่านั้นนะปอน
โอ้โหย
สวนไปเลยครับผม sport touring ถือว่าเป็น rare item แล้วนะครับผม และต่อมา DCT คันสุดท้ายของร้าน ARM UTCC มาเป็นตับเลยสำหรับเจ้า Honda VFR 1200F นะครับผม เกียร์ DCT นะ คันนี้ปี 2012 เราขายเท่าไหร่ 220,000 เท่าไหร่ให้รู้เพราะว่ามีทะเบียนเลขสวยด้วยทะเบียน 23หมดเจ้า
งั้นก็ 190,000เลยดิ อย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยจัดดีครับผมจัดไป 199,000 เท่านั้นนะครับผมทั้งหมดนี้มาดูได้เลยฮะรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาขออนุญาต add ไลน์ add เลยฮะ @ARM_UTCC น้องอาร์มพี่ขอรูปคันนี้หน่อย ขอรูปคันนี้หน่อย ขอรูปคันนี้ ขอรูปคลิปเพิ่ม ยินดีมาก ๆ ครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี้รับสาย แล้วมาดูกันนะครับ ร้านอยู่ที่ไหนนะบอล
วัดสารพันท้ายนรสิงห์
นรสิงห์ใช่ครับผม 089-121-8309 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขับรถดีนะครับ
จ้าให้โอ้โหเดินทางปลอดภัยนะพี่อะไรวะ